ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกับหลีอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ หายไปนาน วันนี้เราจะไป ไหนกันดีคะ นี่คือเพื่อนร่วมทางของเรา <laughs> นะคะ ก็คือคุณลูกหมีนะคะ วันนี้จะพาลูกหมีไปทำ tattoo นะคะ กับพี่ออยเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่พายุอะไรอื่นๆนะ นั่นแหละ คุณโออื่นอะไรเนี่ยเข้าประเทศไทยอยู่นะคะ เป็นวันแรกๆนะ แล้วฝนก็ตกปล่อยๆตลอด ไม่รู้ว่านี่รถจะติดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เห็นผมเขาแปลกๆไปไหม อันนี้เป็นก่อนที่เขาจะทำสีนะ พอเสร็จจาก ทำ tattoo เสร็จแล้วฉันก็จะไปทำสีผมต่อ ติดตามกันด้วยนะ ฮัลโหลก็ถึงแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือสตูใหม่ของ ร้านพี่ออยนะ คือมัน ดูดิ 800 เอเคอร์ เดี๋ยว จะพาดูรอบๆว่าแบบมันใหญ่โต แค่ไหนดูดิ อะไรกันครับเนี่ย นี่คือห้องเชือดนะคะ แล้วก็นี่ก็คือ คุณสามารถฟิตเนสหรือว่าคุณจะโยคะหรือจะตีลังกา round off ตรงนี้ได้เลย มีโต๊ะสนุก and ปิงปอง และนี้เราจะเข้าไปที่โซน เป็น feel เหมือนแบบ
ผู้ใหญ่อย่างเรามันแบบ รอยสักมันคือทุ่มเท
เป็น
รู้จักแข็งแกร่งอย่างอื่นมาแล้วอะ
ตรงนี้เรียกว่าโซนว่า pantry หรือว่าแบบว่า canteen ของพนักงานที่นี่นะคะ <laughs> ก็คือเวอร์มากโอ่อ่ามากนะคะคฤหาสน์เวอร์นะคะ
ของเมื่อกี้เขียนยังพี่ไอ้รถตู้อะ
นี่ก็จะประมาณนี้
แต่มันเหลือ ตรงนี้แต่มันคงเก็บมั้งไม่แน่ใจมันไม่เก็บหรอก
พี่ออยรู้ไหมวันนี้หมีจะมาสักลายอะไร
มึงจะมาสักเหรอกูว่าจะแดกเหล้ากับมึง
ไม่ได้สักไม่ได้สักแต่ว่าแพนอะจะสักลายลุงพลนะ
กูขอเถอะวะเหี้ยแดกข้าวยังเป็นข่าวเลย
ชอบลุงพลมากหลิงจะสักป้าแตน
เตรียมมากินอยู่แล้วเบียร์วันเนี้ย
โอ้โห
พี่ออยไม่ทักทรงผมใหม่เด็กหน่อย
มึงก็พูดอย่างนี้ เออมึงน่ารักที่จริงตอนที่มึงอยู่ในรถน่ารักกว่านี้อีก
อ้าว กูไม่น่าลงจากรถเลย กูนี่เกือบจะมีกำลังใจใช้ชีวิตแล้ว หมดแล้วกำลังใจกูอะ
เอาช่วยได้จริงไอ้หมีถ้ามึงอยู่ตรงนั้นมึงจะเห็นคนตรงนี้ตรงนี้เป็นมุมอับ
คือพี่ไม่ติดกล้องวงจรปิด
ใช่กูไม่มีตังค์ ใช้กระจกมองแยกเอาไอ้สัตว์ติดไม่ไหว
แต่พี่ ไปขโมยกระจกที่อยู่ตรงหัวมุมถนนมา
ใช้กระจกมองแยกเอาไปก่อนไอ้เหี้ย
ดู อะไรวะน่ะ ไม่ติดกล้องวงจรปิด กินไหวหรือเปล่า
กูก็เลย
เอาบอกว่า
เยอะเกิน
เอาบอกนี่พี่ออยเอาบอกว่าเอาเท่าที่มันถือไหวมันบอกว่าลังนึงหนูก็
เอาลัง
แอร์นี่นะ
แบก ออยไม่ถือไหว ออย
เศรษฐีหนึ่ง
เศรษฐีแท้
ก็คือแอร์หนาวแหละ
ไอ้สัตว์ไอ้พี่ออยกูจะสักขาวดำกู ก็ต้องยึดว่าไอ้เหี้ยหมีแม่งจะเอาขาวดำอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบให้พี่ออยตามใจมึงเลยกูก็ไอ้ตรงนี้ต้องมีสีบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่งบ้านกันสนุกสนานเนาะ
กูไปสักให้รุ่นน้องกูตาย
นี่มันที่ เอาจริงๆแล้วมายืนกี่ครั้งก่อน
มันยังมีไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะหนังแก้วอยู่อ่ะ
ยังเพิ่งสักไปเมื่ออาทิตย์
เนี่ย
สีสวยจังเลย
ที่แล้ว วันนี้ครบ7 วันลอกจะหมดแล้ว แต่แค่มันปรับสภาพ
สีม่วงสวยมากเลย
เออ
นี่นะคะ อันนี้คือรอยสักของพี่ออยนะ มันคืออะไรพี่อธิบาย
กูอธิบายแล้วกูเขิน
เขาบอก ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันไม่เห็นนิ้วดิ เขาบอกว่าเป็นความรักตั้งฉาก ก็คือเส้นสีแดงแนวตั้งเป็นของเขา และเส้นนอนเป็นของแฟนเขา ก็คือสามารถแบบขึ้นลงหากันตรงนี้ได้เว้ย แล้วเนี่ยท่าอะไรอ่ะมิชชันนารีเหรอฮัลโหล เนี่ยแล้วเป็นแบบว่าความหมายรู้อยู่คนเดียวงงมากแม่ เก๋ไปอีก
ทุกคน <laughs> ก็คือวันนี้นะคะมาแค่แบบว่าคุยแบบคุยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ เดี๋ยวรอบหน้าเราค่อย มา ทำการสักกันนะคะแต่ว่าวันนี้ ก็คือ ไม่ได้อะไรเลย ได้คุยอย่างเดียวแล้วเดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ดูนะคะในคลิปต่อไปว่า สักเป็นรูปอะไรนะคะแล้วก็ใครเป็นคนสักนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ไม่ได้อะไรเลยสาระคืออะไรไม่มี โอยุวะ ตัวผู้ตัวเมียนะตัวผู้
โยสวัสดีครับยัง
ยูว่าสวัสดีครับดิ
ไป ดูว่า นะ
เฮ้ย
กูดบอย ดูหน่อย ดูหน่อยอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนโอ้ยขอบคุณครับ
โอ้โห sweet เวอร์ sweet กับหมามาก ก็คือตัดหมาละกูดูออก ดูแบบหมาแบบ อ่อนโยนก็คือแบบคนรักสัตว์หมาดูออกหมาออก ก็คือนิ่งอ่ะ พักค่ะ พักค่ะ tattoo ค่ะ
ไปไหน ดูวิ่งดูวิ่งดูวิ่งดิ
นี่มาที่ขึ้นลูกเร็ว
นี่แล้ว
ลูกหมาก็ได้ feel เหมือนกันนะเนี่ย นี่คือลูกวิ่งหมานะคะ เขาทำยังไงไม่รู้อะอ๋ออันนี้เอาไว้ล็อกคอมันใช่ไหม ก็ได้ feel เหมือนกันนะเนี่ย พอแล้ว อมยิ้ม อมยิ้ม
อุ้มได้ไหม
อุ้มได้ ช้อนมันแล้วก็อุ้มช้อนตูดมันด้วย ไหนหันมานี้ห่วง
ทำอะไรได้
ทำดีๆอุ้มน้องดีๆ ทำไมไม่อุ้มโดเบอร์แมนเมื่อกี้ ทำไมไม่อุ้มไม่โอเลี้ยง วิ่ง ทำไมพี่ออยไม่ชอบแมว
ผมชอบแม่ง แม่งเหงา
ไม่เหงาแมวเหงา
ดูหน้าคนกลัวแมวนะ
ไม่เหงาจริงนะเว้ย
เป็นไงบ้างคะคุยแบบวันนี้
ได้งานครับ
ได้งานค่ะ
ได้งาน
นูนพ่อกู ทำน้ำแข็งหกไปแล้วล่าสุด แล้วเดี๋ยวมารอบหน้าเลยเราค่อยมาถ่ายกันต่อ
ครับ